สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OPOL Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นะจ๊ะถึงลูกสาวของเรานั้นจะยังคงกลับไปพักผ่อนหรือซุ่มทำงานก็ไม่ทราบได้ แต่ความเคลื่อนไหวรอบๆตัวของน้องเนี่ยก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทางด้านสื่อ AI หรือจะเป็นคนดังระดับโลกที่จะเป็นแบบว่าซูเปอร์โมเดลระดับโลกด้วยนั่นเอง แล้วก็จะเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของลิซ่าในคลิปนี้ที่มาปรากฏตัวด้วยเช่นกัน รวมถึงการไประบาดหนักอยู่ในเกม Fortnite ในช่วงนี้เพราะว่า skin ของลูกสาวของเราเพิ่งปล่อยตัวออกมานั่นเองนะจ๊ะว่าแต่จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเก็บตกกันในคลิปนี้กันนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยนะจ๊ะโดยล่าสุดทาง The New York Times ยกให้น้องลิซ่าของเราเป็นหนึ่งในบุคคลดังที่มีสไตล์ที่โดดเด่นในปี 2025 นั่นเองจ้ะร่วมกับเซเลบริตี้ท่านอื่นๆด้วยซึ่งลูกสาวของเราเนี่ยก็ติดทุกปีเลยเนาะเข้าใจป่ะอ่ะยังไม่พอแค่นั้นไม่ใช่เพียงแค่สื่อเท่านั้นนะจ๊ะที่มองเห็นเรื่องนี้แต่ Google AI หรือถ้าไปถาม AI ว่า the most stylish celebrity in ปีนี้นะจ๊ะ in ปีนี้นะจ๊ะเป็นใครกันบ้างเขาก็มีการตอบกลับมายาวๆเลยจ้ะและหนึ่งในนั้นก็มีน้องลิซ่าอีกแล้วเช่นกันขนาด AI ยังรู้เลยแกคิดดู อยู่ร่วมกับแม่ Taylor Swift และ A$AP Rocky นั่นเองนะจ๊ะถ้าแอดดูตรงนี้เนาะจริงๆก็น่าจะมีคนอื่นๆอีกมากมายด้วยเช่นกันนะจ๊ะลูกสาวของเราก็เป็นหนึ่งในคนระดับโลกที่ติดทุกปีจริงๆในเรื่องนี้อีกรอบอีกรอบและอีกรอบจ้าเออ อ่ะทีนี้มาในส่วนของตัวแม่ซูเปอร์โมเดลระดับโลกเจ้าของรายการ The Face นั่นเองนะจ๊ะซึ่งเขานี่ก็ออกมาคอมเมนต์โพสต์ล่าสุดบน IG ส่วนตัวของน้องลิซ่าของเราโดยตรงเองเลยเป็นรูปไฟแล้วก็เป็นรูปหัวใจนั่นเองจ้า Oh my gosh แม่มาเองไม่จกตานะจ๊ะซึ่งแม่กับลูกสาวคู่นี้นะก็เคยเจอกันแล้วในงาน Celine ปีนู้นเลยนะจ๊ะก็คงยังคิดถึงลูกสาวของเราไม่หายไม่เสื่อมคลายเนาะไม่รู้ว่าจะมีโมเมนต์ได้มาเจอกันเป็นๆกันอีกสักครั้งหนึ่งไหมแบบจะปะหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป้าก็รอดูกันต่อไปในเรื่องนี้ด้วยเนาะเพราะว่าเป็นสายแฟชั่นสายนางแบบทั้งกันทั้งคู่ลูกสาวของเราก็หุ่นเสียมากช่วงนี้ ส่วนคนต่อมานะจ๊ะเป็นเพื่อนสาวคนสนิทกันบ้างอย่างน้องไทร่าของเราไม่รู้ว่ามี account ในแอปพลิเคชันตัวหนึ่งอยู่ในประเทศจีนหรือเปล่า ซึ่งแอดไปดูหัวโพสเขาเขียนว่า Red Note อะไรนี่แหละ แต่เอยเอยใดๆนะจ๊ะแฟนๆชาวจีนเขาตาดีจะไปเห็นน้องไทร่าใช้ account หลักในแอปเนี้ยไปกดไลค์วิดีโอของน้องลิซ่าซึ่งเป็นคลิปเต้นล่าสุดนะจ๊ะใน Deadline Tour น่าจะเป็นสิงคโปร์นะทรงนี้แอดจำได้นั่นเองทุกคนก็จะอีป้าซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนสาวผูกจิตผูกใจมากๆนะจ๊ะคู่นี้ก็อยากให้มาร่วมงานกันอีกสักหนึ่งเพลงขอแบบแซ่บๆเยอะๆยิ่งกว่า When I'm With You ได้ไหมเออก็รอดูนะว่าอัลบั้มหน้าเนี่ยก็อาจจะมี reunion ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเผื่อจะได้แนวเพลงกลิ่นอายแอฟริกาอีกสักรอบหนึ่งเอออ่ะทีนี้มาดูฝั่งของเกมเมอร์กันบ้างนะจ๊ะเพราะตอนนี้ skin ของลูกสาวของเรากระจายไปทั่วเกมกันแล้วมีผู้เล่นหลายๆคนซื้อมาใช้เป็นจำนวนมากไปเดินตรงนู้นไปเดินตรงนี้ไปร่วมกับตัวละครอื่นๆ อย่างK-pop Demon Hunter หรืออะไรต่างๆ มากมายไปอยู่ในงาน premiere ของตัวละครอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบเออเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจมีแต่คนชอบลูกสาวเราเยอะมาก ซื้อ skin มาใช้เดินกันแบบเต็มเกมไปหมดเลยนั่นเองนะจ๊ะ รวมไปถึงหนึ่งในคนที่เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังชาวสเปนคนนี้ด้วยที่เขาชื่อว่าลูเบียสนะจ๊ะก็ใช้ skin ลิซ่าระหว่างการเล่น Fortnite ด้วยเช่นกัน แล้วก็เอามา stream ด้วยนะ ดูเหมือนจะเป็นช่องทางของ Twitch หรือเปล่า เออ ดูจากงานภาพน่าจะใช่ทุกคน เพราะส่วนตัวแอดก็เคยไปแบบ stream เกมที่Twitch แต่ไม่มีคนดูเลยกลับมา YouTube เหมือนเดิม <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นนะจ๊ะมันเป็นเรื่องที่เจ็บใจนะ เรามาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนจะต้องไปโหวตกันอีกรอบแล้วนะจ๊ะ กับโพลโหวตหลายโพลในการประกาศรางวัลที่ชื่อว่า Top 100 Music Awards 2025 นะจ๊ะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยลูกสาวของเรายังมีบางจุดบางอันนะจ๊ะที่ยังไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้แต่คะแนนก็สูงอยู่แต่เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปทำให้มันแน่นอนมากยิ่งขึ้นได้ด้วยการไปร่วมโหวตที่เว็บที่ชื่อว่า dabeme.com.br/topawards นั่นเองจ้ะเดี๋ยวแอดจะมาแปะไว้ใต้คอมเมนต์กันด้วยเนาะยังไงก็ฝากกันด้วยนะ ไปโหวตกันเยอะๆด้วยจ้า แต่หลายๆโพสต์เนี่ยก็แอบรู้สึกชื่นใจที่ลูกสาวเราได้ที่หนึ่งในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันมั่นคงแล้วก็คงที่มากขึ้นก็เข้าไปโหวตกันตลอดกันด้วยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมากันในวันพรุ่งนี้ แล้วก็แอดกำลังจะไปโหวตอย่างที่บอกในชุมชนกันแล้วก็ยังไงคงมาเจอกันหลังจากโหวตอีกทีหนึ่งด้วยเนาะระหว่างที่แอดไม่ได้อยู่เนี่ยก็คิดว่าจะลง Shorts ตั้งเวลาเอาไว้นะหวังว่าเพื่อนๆจะมาดูมากดไลค์มา support กันนะบ๊ายบาย